แล้วก็จะไปเอารถนะวันนี้ ลูกค้าสั่งมางบ 20,000 พร้อมจัดสภาพ เดี๋ยวจัดให้หล่อๆเลยครับ เสียทางชลบุรีนะครับ ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจอู่กากๆของเรา
ขอบคุณที่โอนไว
ขอบคุณที่โอนไว ส่วนมากเราเจอแต่เงินเซ็นหมุนไม่ทันเลย ขอบคุณมากครับ รับรถกัน ก็ไปรับรถกันนะครับเพิ่งเงินมาเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวไปดูตอน ไปดูรถอีกทีนะครับ โอเค ครับก็ได้รถมาแล้ว เครื่องก็โอเคอยู่หน้าแรงอยู่ กดมือดีอยู่ขับมาเมื่อกี้ ชุดสีก็ สภาพราคานี้ก็ยังว่าแหละ แต่ไอ้ชุดสีเก่าผมก็มีอยู่เพราะรถผมเบิกใหม่หมดถ้าใครเล่นตัว R เหมือนผมก็ ดีเอาไหลสำรองให้อยู่นะ ไฟเลี้ยวติด โอเค แต่ชิ้นดำต้องเบิกใหม่ไฟเลี้ยวติด เบาะเบิกก็มีเยอะอยู่ไม่ต้องห่วง ก็โอเคครับ ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวจัดให้หล่อๆเลยครับ โอเคครับผม ก็ราคานี้ก็สภาพนี้ก็โอเค ชุดสีเรามาเก็บมาใหม่ดีกว่า เพราะถ้าเราซื้อแพงไป 17,000 18,000 บางทีชุดสีก็ มีแตกหักอยู่แล้วแหละเพราะมัน รถ รุ่นนี้ก็เยอะ หลายปีแล้ว เกือบ10 กว่าปีได้แล้วเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูตอน จัดสภาพอีกทีนะครับ ครับแล้วก็ จะมาดูเด็ก ฝึกงานของเรานะครับ เด็กฝึกงานมาสมัครงานไว้2 คนนะ อีกคนหนึ่งไปยิงหนูอยู่นะ <laughs>
จักไปหายังอยู่ป่าเลยอะ
อาจารย์ให้ผ่านดีไหมอาจารย์เนี่ย
เออ
เด็กนักเรียนทางฝั่งศรีสะเกษมาฝึกงานแต่ ไม่เห็นอยู่อู่เลยอะ <laughs> เข้าแต่ป่า
อยู่ใน รักธรรมชาติเนาะ
กระสอบอันนึงดูสิ
อืม อืม
สอบปลา
มุดมุดอยู่มดมือ
ไม้ไผ่ท่อนนึง
เด็กฝึกงาน
เย้ย
ใครเจ้าหู้
สงสัยต้องเอาหาจักรยานมาแลกออกแล้วมั้งนี่ <laughs> อือหือ
ต่อมาเลยเนี่ย
เอาเบิดจ้ะ
เอามาเลยเอามาเลย
บางเด็กๆหลังโค้งมันเหรอ
ล้างล้าง
ล้างโค้งเลยเหรอ
คำสั่งว่างไอ้คันนี้ยกให้เขา
<laughs> คันนี้ไม่ได้คันนี้ไม่ได้คันนี้
เออ
รถ
พิเศษเลยนะ
ตัวทีตัวทีมัน
พิเศษพิเศษรถเสี่ยวรถเสี่ยว
บอนี่ตัวนี้ในกล้องบอในกล้องเออมันสิว่าละ
เสี่ยวสั่งมาแล้ว ต้องจัดจำๆหน่อย อ้าวต้องไปถึงมือซ้ายด้วยเหรอ นี่
เอา
หัวหน้าเด็กฝึกงานนี่
อ๋อนี่หัวหน้าเด็กฝึกงานนี่
โดนโดน
อ้าวโถ่ เอ้ย
อย่าเลย
ไม่ได้ไม่ได้นะเดี๋ยว
บ่เส้นผ่านเนี่ย
นี่มีเซนนี่ผ่านนะมึงไม่เหลือก็มันนะมึง
ไอ้เหี้ย
โอรสมึง
ของประกอบการจะไปใช้ ป่านี้
โอเคโอเค
ตอนเป็นใครเขาทำงาน
เนี่ยเป็นตอนเว้นใครก็ทำงาน
ตอนเว้นแกก็ทำงาน
หรือตอนเว้นใครก็ทำงาน
เออ อันนี้ก็
อยู่ใส่วะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเหลืออะไรมืออื่น
อ๋อเหลือไล่
อะไรแคมหน่อย มัน105จริงไหมแคมเนี่ย
โอ้โหแต่105 56ไม่ต้อง มีแล้ว <laughs> เดิมลงแคม105 56แจ้งเกินไม่ได้แล้ว56
เฮ้ยมันได้ดี
อืมอืม
แต่มันช้าไง
มันมาช้า มันเติมช้า
มาช้าแต่มา
แต่ก่อนรถผมก็ได้รถผมถึง56อ่ะ อย่างน้อยกว่านี้หน่อย
รถบ้านกับซ้ำนี่เองสเต็ปแรกเนี่ย
อืม ตึบแรกก็อย่างนี้ก็ได้อยู่105
ใช่แล้ว
สุด155
รีวิวสีแข่งไหมรีวิวสีแข่งกันนะ
สมัย สมัย56ยังไม่ทันเกิดอะ สมัยเดิมๆผมกำลังฮอต <laughs>
อ้าวไปยี่บอกให้บอกเนาะ
อืมโอ้โห
ไปยี่บอกให้บอก
แจ๋ว
อย่างนี้เลย
กูอ่านมา
อีกอย่าง สายสาหร่ายดี
โพสตอนนี้ปื้อบอกพี่มาคอมเมนต์เลยตินอนบ้าง
อืม
นอนบ้างกูนี้ทำนี่ละหมอ เดี๋ยว
ซื้อสุดแล้ว
เรียกตัวที่
ครับ หลังจากรื้อมาแล้ว
มีสร้างนะฮะ
งานสร้างบางโคนหลังใช้ได้อยู่มั้งใช้ได้อยู่
ได้อยู่
บางโคนหลังโอเคใช้ได้นอกนั้นชิ้นดำใช้ไม่ได้สักอัน ต้องเบิกใหม่หมด รวมทั้งยูบ็อก บังโคลนหลังตัวหน้าบังโคลนหน้าตัวหลัง
บางคนหน้าตัวหน้าก็มี ตัวหลังต้องเบิด
ก็ชิ้นดำตรงหน้าปัดก็แตกนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ได้เปลี่ยนใหม่หมดเพราะ ชิ้นดำตรงบังลมตรงปิด ตัวไอ้ยูบ็อกข้างหน้าตรง ข้างหน้าสองชิ้นไม่มีมานะก็ต้องเบิกใหม่ ส่วนเครื่องน่าจะได้เปลี่ยนแต่คัดก้อน
ศึกษาโรงงานเนี่ยนะเฮ็ดหยังวะลงต้นหยังคุยกับโทรศัพท์ให้หยังวะสวัสดีเนาะ
<laughs> พูดไป แต่โช้คผมว่า งบ 20,000 เหรอ
ได้อยู่ชก
ก็น่าจะใช้ของเก่าดีกว่าประหยัดงบนะถ้า เบิกโช้คใหม่ไม่น่าจะพอ ชุดปั๊มหน้าดีหมดใช้ได้หมดก็ใช้
อันนี้ก็ใช้ได้นะ
ชุดเดิมนี่แหละ
นี่อันนี้ก็ใช้ได้
ใช้ชุดเก่า
อันนี้ก็ใช้ได้
<laughs> แต่ทีนี้มาเจ็บตรง
ใช้ได้ใช้ได้
พักเท้า
ผักเท้าอยู่บอก
ใช้ได้อยู่
พักเท้าก็หลายบาทอยู่นะ
ไม่เกี่ยวดิ
ก็ดีกว่าคันนั้นแต่คันนั้นไม่มีกันตกมากันตกก็เกือบพันเหมือนกันนะแต่อันนี้มีกันตกมาก็ มันก็ต้องได้อย่างสี่อย่างเนาะลดราคานี้ 12,000ถามว่าถ้าเราไปซื้อไอ้ตัว 18,000มีพักเท้ามีอะไรมาครบแต่ถ้าเราจะทำให้มันใหม่มันก็ต้อง เบิกพวกอะไร ขาตรงขาตั้งใหม่อยู่ดีนะ แต่ถ้าเราหาราคานี้มาเก็บเอาสมมติได้มา 12,000 งบ 20,000 อีก 8,000 ถ้าเราเบิกชุดสีใหม่ก็เราก็จะได้ชุดสีใหม่ไง มันก็จะจบตรงชุดสีเนาะ
มันเป็นใบว่าอีนี่แล้วมันคือบ่ตอบมันต้นวะ
<laughs> ก็เอาพวกนี้
เนี่ยก็สิด้วยยูทูบเบอร์อีนี่
ต้องดูอีกที
เดี๋ยวจังนั้นก็เป็นติดตาม
ต้องดูอีกทีนะแต่ระบบไฟอะไรคันนี้ดีหมดติดหมดนะไฟเลี้ยว
ได้แล้วม่วนเบิ่งอยู่ได้สองคน
แต่หน้ากาก <laughs> ตัวนี้เหรอ
ได้
คิว
หน้ากาก
ไอ้เหี้ย
หน้ากากหน้าใช้ได้เนาะแต่มีปัญหาไอ้ตรงนั้นว่ะ
บางแต่บางแต่
ไอ้ตรงชิ้นดำ
บางแต่มันแตกบาง
บางแต่ชิ้นหนึ่ง เดี๋ยว บางแต่ แตกอยู่ มีเบิกตรงบางแต่
ใส่ซิป
แต่ผมว่าถ้ามีงบสัก 25,000นี่กำลังหล่อนะได้ชุดสีใหม่เลยทั้งคันเบิกใหม่แท้มือหนึ่งทั้งคันเลยนะ เบือ
ได้บ่25,000
เอาก็20,000อย่างอื่นไงแต่อีก5,000ก็เบิกชุดสีไง
เดี๋ยวโค้งไปใส่เลนอยู่
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าอีก
ทำโตเอง
ที่ เหลือ8,000อ่ะจะได้อันไหนมั่งนะอะไร ถ้าเบิกแท้ชุบก็ไม่น่า
ไม่น่าจะได้
จะได้นะ <laughs> ถ้าไม่ใช้ของเดิม นอกนั้นก็ต้องงานทำสีเอาบิ้วเอานะ ถึงจะพอ เพราะเลกเกอร์ก็แพงอยู่
ใส่อะไรหาเอาเลย
พ่นโครงพ่นอะไรด้วย
ใส่ได้ทำนี้พ่อ
ใช้อะไรเดิมถ้าไม่ใช้เบิกแบบปั๊มหล่อๆหน่อยปั๊มนิชินแท้หล่อๆตัวหนึ่งก็1,700แล้วนะ
ใส่ทำนี้พ่อ ในตู้ไง
ปั๊มบนก็เอาปั๊มเดิมถ้าไม่ติดพวก เรื่องพวกนี้ก็ใช้ของเดิมไปก็ประหยัดงบไปนะ
ถ้าแม่อนุญาตก็โอนมาเลยนะ
นี่ก็ดีอยู่ดีอยู่ใช้ได้อยู่ โอเคครับ
นั่งเดียว
พยายาม
แสบหู
ทำแบบให้ดีที่สุดและประหยัด ที่สุด
เสียไม่มีจะได้
<laughs> อะไรนะ
ช่วยจนไม่มีจะแดก
งานช่วย
ช่วยเยอะเกิน
แล้วช่วยอีกแล้ว
ช่วยไม่มีจะแดง ช่วยกูไม่เหลือแล้วเนี่ย